ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางซันวานีเวสาเลนะคะเรียกสั้นๆว่าพี่สกายก็ได้ค่ะ เป็นประธานของกลุ่มปลูกผักผสมผสานแบบพอเพียงตำบลปูยุทธอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด 33 คนนะคะแล้วก็จดวิสาหกิจชุมชนอำเภอเมืองนะคะ 45 คนค่ะแล้วทีนี้ก็คือในกลุ่มความเป็นมาก็คือกลุ่มคือตอนแรกปลูกผักไปกินเองก่อนหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาดึงสมาชิกนะคะทั้งกลุ่มผู้ว่างงานกลุ่มผู้พิการนะคะแล้วก็กลุ่มผู้เปราะบางต่างๆนะคะทั้งเยาวชนด้วยค่ะที่ว่างงานมาทำเป็นงานกลุ่มเพื่อที่จะได้อย่างน้อยให้เขาได้กินก่อน เหลือจากกินก็จำหน่ายนะคะจากจำหน่ายเสร็จก็เราก็เป็นฐานด้านการตลาดให้นะคะโดยที่ว่าเขาปลูกแล้วจะจ่ายจะขายด้วยใครหรือว่าจำหน่ายให้ใครคือเราไม่อยากได้เจอคำพูดแบบนี้ก็เลย เอามาขายในกลุ่มของเราแล้วก็ทั้งขายด้วยบริโภคด้วยอะค่ะการจัดแผนการนะคะก็คือปลูกด้วย3ระบบระบบแบบไฮโดรโปนิกระบบแบบยกแคร่ค่ะแล้วก็ตามมาด้วย พื้นดินเพราะว่าในแต่ละโซนตรงนั้นนะของปูยุทธตั้งแต่มีสีเลนขึ้นมามันกลายเป็นพื้นที่เก็บน้ำเลยก็เลยปลูกด้วยการยกแคร่แล้วก็ตอนนี้ก็ในกลุ่มก็มี เงินประจำแล้วค่ะว่าเดือนหนึ่งก็ อย่างน้อยแคร่หนึ่งก็ได้ 2,000 บาทขึ้นไป แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้ผักในชุมชนยิ่งช่วงพ้นน้ำท่วมอะค่ะมันไม่พอเราก็เลยต้องหาสมาชิกเพิ่มอะค่ะกลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือเรา จากที่ว่า ปลูกแค่บ้าน2บ้านตอนนี้ในชุมชนของหมู่4ตำบลปูยุทธนะคะ 90% ที่มีผักยกแคร่อยู่ที่บ้าน นะคะมันกลายเป็นว่าเราต่อยอดด้วยการที่ว่าให้คนว่างงานอย่างเช่นผู้สูงอายุเนี่ยได้มีการขับเคลื่อนผู้สูงอายุด้วยเพราะว่าผู้สูงอายุเขาต้องอยู่ที่บ้านโดยที่ว่าต้องรอ ลูกกลับมาเราจะกลายเป็นว่าเขานั่งเฝ้ารอความหวังของลูกที่จะกลับมาเราก็จะทำยังไงให้เขาได้มีจุดร่วมตรงนี้ก็เลย ปลูกผักยกแคร่ดีไหมเพราะว่าการจัดการของแปลงอ่ะมัน ง่ายบริบทโดยการที่ว่าไม่ต้องคือลดค่าแรงอะค่ะเราปลูกนวัตกรรมแบบใหม่โดยการที่ว่าด้านการเกษตรแบบใหม่เชิง นวัตกรรมของมอ.ค่ะเข้ามาช่วยในจุดนี้ก็เลยกลายเป็นว่า จำ ปลูกผักแบบคนในเมืองค่ะมันก็เลยลดค่าแรงเยอะ
อ๋อแต่ในว่าเมื่อก่อนปลูก
แบบพื้นดินใช่ค่ะก็ขุด
ในแปลงพื้นดินใช่ไหมแล้วก็ คือเรามีปัญหายังไงว่าตอนที่บพทในโครงการเข้ามาช่วยเนี่ย แล้วมันแก้ปัญหายังไงบ้าง
ก็คือมันกลายเป็นว่า ผู้สูงอายุอย่างเช่นผู้พิการอ่ะเขาไม่มีแรงที่จะไปขุดดินหรือว่าลงไปพื้นที่ที่จะปัดก็เลยทำยังไงวะก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ได้ไหมเราแปลสถานะตรงนั้นอ่ะเป็นผักยกแคร่หรือว่าแบบไฮโดรโปนิกโดยการที่ว่าเขาสามารถทำได้โดยที่ว่าไม่ต้องคิดว่านะผู้สูงอายุเดี๋ยวหมดแรงก่อนหรือว่าผู้พิการไม่มีสามารถเดินไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ได้เขาได้ทำจุดนั้นแบบที่ง่ายขึ้นนะคะปรับประยุกต์ในโลกปัจจุบันด้วยก็เลยแบบ เอาล่ะเราทีนี้พอเรามีปลูกผักแล้วเราจะทำยังไงไม่ให้ผักของเราอ่ะแบบ สร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างเช่น ผู้ที่ว่าเขารักสุขภาพอะค่ะเราก็เลยแบบนี้ได้ไหมเราประชุมกลุ่มกันว่าความต้องการของเราต้องการเลยก็คืออยากได้ผักที่มูลค่าสูงโดยการปลูกผักแบบไม่ต้องไปเหมือนกับว่าทำยังไงก็ได้ให้ราคาของเราสูงกว่าตลาดณปัจจุบันก็เลยปลูกผักมูลค่าสูงขึ้นนะคะอย่างเช่นจากคะน้าเห็ดหอมเรามาคนเขาขายคะน้าเห็ดคะน้าใบอะแต่เราปลูกคะน้าเห็ดหอมราคาจะอัพเลยจากที่ว่ากิโล50เราเพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราปลูกไม่เหมือนกับคนอื่นเราปลูกแบบที่ว่าเลยตอนแรกเขาก็มีติดขัดบ้างเขาไม่กล้ากินเราก็แรกๆก็ปลูกนู้นก่อน ให้เขาคือให้เขาบริโภคฟรีก่อนพอหลังจากนั้นพอเขารู้จักรสชาติของเขาแล้วเขาก็เลยมาซื้อพอเริ่มมาซื้อเราขายแล้วแหละ ก็เหมือนกับผักสลัดจากความนิยมของเขาอ่ะไม่กล้าที่จะรับประทานแต่เราจะทำยังไงให้คนที่ว่าซื้อไปแล้วกล้าที่จะซื้อก็เลยขอ GAP ของจังหวัดเกษตรค่ะก็เลยทุกคนต้องมีแผ่นใบรับรองของ GAP ทุกคนค่ะก็เลยกลายเป็นรวมกลุ่มกันแล้วก็จำหน่ายจนณตอนนี้ก็คือ
สมาชิกนี่ต้องมี GAP
ใช่ต้องมี GAP ค่ะถึงจะอยู่ในกลุ่มของหนูได้เพราะเราต้องฝึกอบรมของเกษตรด้วย
โอเคแล้วองค์การวิจัยแก้จนนี่เขามาช่วยอะไรบ้าง
ครับ มาช่วยด้านการนวัตกรรมการใช้ระบบน้ำ เพราะว่าเรายังใช้แบบรถดินอย่างเนี้ย
ดิน
แต่เขาพอเขาติดระบบน้ำให้โดยการที่ว่าตั้งอะไรเขาเรียกตั้งเวลามันกลายเป็นว่าเบาแรงมากแล้วก็ระบบก็คือมันเหมือนกับว่าอย่างเช่นเอาผักเวลาเราล้างเราใช้ไอ อากาศนะคะ อากาศแล้วก็มาปั่นแบบเราไม่ต้องใช้น้ำยาล้างผักแล้วที่มาต่อยืดอายุการใช้งานของผักได้เป็นอาทิตย์ ผักก็ยังคงความสด
ไม่เน่า
ใช่ค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าณตรงนั้นอ่ะมันทำให้เหมือนกับว่าเราร่นเวลาหรือว่าทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นเราทำให้ในชุมชนในทีมของเราไปนะ
เหนื่อยน้อยลง
เหนื่อยน้อยลงค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือทุกครั้งทุกอาทิตย์ต้องมีผักในมืออย่างน้อยวันละ20กิโลต่อวัน ค่ะนั่นก็คือผักแค่ผักสลัดนะคะยังไม่รวมถึงคะน้ากวางตุ้งผักพวกอย่างนี้ยังไม่รวมเลยแล้วก็วันหนึ่งอ่ะในสมาชิกของกลุ่มก็ทำยอดได้วันหนึ่งอ่ะต้องในมือรับอ่ะ 1,000 บาทขึ้นไปต่อวัน ค่ะมันกลายเป็นว่านะเราสามารถทำได้อย่างเงี้ยแต่ว่าการกว่าจะมาถึงได้จุดนี้ในแต่ละรอบอ่ะในการ20 วันอ่ะ ในแต่ละวันต้องให้ได้20 กิโลต้องทำยังไง ตอนหนูก็ได้นำพระราชดำรัสของพ่อร.9อะค่ะที่ท่านบอกว่าเวลาเราสามารถทำเป็นปฏิทินได้นะก็เลยหนูก็คิดว่าปฏิทินก็เอาแปลผันเป็นปฏิทินการปลูกในแต่ละรอบอะค่ะก็เลย เรียกสมาชิกมาพูดคุยกัน โดยการที่ว่าเอาวันนี้อาทิตย์นี้ในสมาชิกของกลุ่มปลูกอะไรกันบ้างก็ list รายชื่อมาของนายกเท่าไหร่ของนายขอมีอะไรบ้างก็เลยในแต่ละรอบเราปลูกผักแบบที่ว่าไม่ชนกันแล้วก็ด้านการตลาดก็ไม่ล้นด้วยนะคะโดยการที่ว่าไม่ตัดราคากันเนี่ยค่ะการที่ว่าเราทำปฏิทินการปลูกมันช่วยได้มากเลยแล้วก็จากที่เราทำปฏิทินการปลูกแล้วเอาอีกบัญชีนึงทุกคนต้องทำก็คือบัญชีรายรับรายจ่าย นะคะเพราะยังไงต้องทำค่ะเราจะได้รู้ต้นทุนเราจะแยกบัญชีไว้เลยค่ะว่าเอาบัญชีนี้เก็บไว้ทำทุนต่อไม่ใช่ว่าเราขายหมดแล้วจ่ายหมดไม่ใช่เราต้องแยกว่านี่คือทุนส่วนอีกบัญชีนึงก็คือเก็บไว้ทุกคนต้องมีหนี้ก็เลยบอกว่าถ้าใครมีหนี้ก็แยกอีกบัญชีหนึ่งเชื่อไหมคะว่าในกลุ่มสมาชิกปีหนึ่งเขาได้ปลดหนี้
อื
มันกลายเป็นว่าเรามีวินัยในการติดหนี้เพราะถึงต้องถามก่อนว่าในกลุ่มสมาชิกมีใครเป็นหนี้บ้างก็
ม
list เลยคุณจำไม่ต้องบอกเราก็ได้ว่าคุณเป็นหนี้ใครบ้างแค่คุณโอนเข้ามานี้มีบัญชีติดหนี้บัญชีออมแล้วก็บัญชีทุน3นี่แหละค่ะมันกลายเป็นว่านวัตกรรมที่ หนูเชื่อว่าหนูการที่เราสอนเราอยากสอนแค่ ให้ปลูก เราต้องสอนเรื่องด้านการตลาด ด้านการทำบัญชีรายรับจ่ายแล้วก็ปฏิทินการปลูกแค่มี3ตัวเนี่ยค่ะการเกษตรกรก็ไปแบบยั่งยืนได้ ค่ะพัฒนาตั้งแต่ตัวเองก่อนแล้วก็มา
คือไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแปลงขนาดใหญ่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแปลงเล็กๆเราก็สามารถบริหารจัดการให้มีรายได้
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่ายังไงเราทำปฏิทินการปลูกแล้วไงเรามีพร้อมแล้วเรามีหมุนเวียนในกลุ่มแล้วแค่สมมติว่าเหมือนในกลุ่มเนี้ยมีแค่10คนยกตัวอย่าง10คนคนนี้ปลูกแค่นี้เอามาส่งคนนี้ปลูกอีกหนึ่งก็มาส่งก็รวมเป็นตลาดที่มีผักทุกอย่างได้แล้วอะเรา
มีที่ดินของตัวเองแปลงไหมหรือว่ายังไง
คือของหนูมันเป็นศูนย์รวมเพราะมีที่ดินประมาณ1ไร่กับ3งานหนูก็เลยแต่ถามว่าทำไมหนูต้องดึงเยาวชนดึงกลุ่มผู้เปราะบางมาทำเพราะว่าเราต้องให้โอกาสคนที่เขาไม่มีอันที่ทำมาหากินอะเรามาทำตรงนี้ได้หนูก็เลยแบ่งพื้นที่ตรงนั้นให้เขาทำค่ะกลายเป็นว่าเขาแค่ หนูแค่หักค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็อีก 20% หักไว้ทำทุนต่อเพื่อที่จะเขาไม่ต้องไปหาทุนมาทำเพิ่มใหม่ก็กลายเป็นว่าโอเคอีก 20% นี้ฉันขอเก็บไว้น้อยซื้อปุ๋ยซื้อ เมล็ดพันธุ์ซื้อถุงผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้ให้เขาโดยก็ที่ว่าเขาไม่ต้องไปวิ่งหาไปส่วนได้กำไรที่เหลือก็คือให้เขาเต็มไปเลย ค่ะโดยไม่ต้องมาตั้งเช่าเราให้ ค่ะ
The Polygence News.